สวัสดีตอนแลงๆอยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้ก็4 โมงแลงจ้ะพี่น้อง4 โมงแลง ยายโสเปิดหน้าต่างเบิ่งหนทาง โอ้ยมื่นอัศจรรย์พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำแข็งเลยพุ่นนะ เป็นน้ำแข็งไปเลยย่างนี่ ย่างบ่ระวังนี่มื่นพี่น้องพุ่นนะเป็นลานน้ำแข็งไปเลย รถก็มื่นพ่อรถ
Halfway between her work and halfway between Greg's work, and you'll get
4 โมงแลงก็มืดแล้วจ้าตอนนี้ แต่ว่าก็เริ่มสว่างเทียละนิดละนิดแล้ว ช่วงเดือนก่อนน่ะมืด แบบที่ว่าสว่างมื้อละ2-3 ชั่วโมงจ้ะ
There's not one project.
เอาหัวก็อิ่มจ้ะกินข้าวอิ่มแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้ว มานั่งคุยนั่งเว้าโสกันจักหน่อยก็น่าสนุกว่าก่อนนอนพะนะ อันบ่ได้อันเว้ากันโดนหลายอันตื่นกล้องพี่น้อง คันบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนหลายตื่นกล้องตัวเว้าผิดเว้าถูกแต่เว้าอยู่ซุมื้ออยู่ยังเว้าผิดอยู่เนาะ <laughs> อย่าถืออย่าซ่ากันเลยจะเด้อเฒ่าไปนำซุมื้อเนาะ เว้ากันโสกัน อันเห็นอากาศแบบนี้แล้วเป็นจังไดยายโสรู้สึกแบบใด อยากกลับไทยมื้อละ10เที่ยพี่น้องเอ้ย อยากย่างไปได้คือไปหน้านี่อันไปไทยอะนะกลับไทยนั่นนะ มันยังไปบ่ได้ตัวหลังบ่มีเงินค่าเครื่องบิน อันตั้งแต่ปีละเที่ยนี่ก็พอแห้งแล้ว <laughs> ปีละเที่ยสองเที่ยนี่ก็ถือว่าเก่งอยู่เด้ เออ มันบ่ได้ไปง่ายๆเด้ซั่วสิหาเงินค่าเคียงได้โอ้ยเนาะเฮ็ดงานเนาะ มันก็เลยก็ ปัจจัยหลายๆอย่าง ใจคันยามหนาวนี่ บ่อยากอยู่จักเม็ดเมืองนอกนี่หนาวแล้วก็ไปยากมายากจ้ะคันยามร้อนนี่ไปเก็บเห็ดนี่คิดฮอดอยู่จ้ะ คิดฮอดอยู่สวีเดนก็เลย บ่แม่นว่าเมืองนอกบ่ดีเด้ดีอยู่จ้ะดีอยู่ ยามร้อนนี่ว้ายอากาศงามตัวดอกไม้นี่ ดอกไม้นี่งามไปเบิดตัว เต็มข้างทางดอกไม้บ่ได้ปลูกทั้งดอกไม้ธรรมชาติทั้งดอกไม้อัน เขาเจ้าปลูกนั่นล่ะเต็ม งามจ้ะบ่อึดแนวเฮ็ดหน้าร้อนนั่นน่ะแต่หน้าหนาวนี่ล่ะมันใจสิขาดอะ มืดอึมครึมอิ่มคิมอยู่ เบิ่งข่าวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่าวแล้วก็อันมื้อนี้ยายโสบ่ได้ไปทางใดเนาะกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดคลิปคุยกับพี่น้องจักหน่อยก็น่าสนุกว่านะ อันเว้าเรียงไปเมืองไทยน่ะพี่น้องไปอยู่เมืองไทยน่ะเมียฝรั่งน่ะหลายๆคนเนาะ ก็ยังวางแผนกันบ่ทันได้จ้ะวางแผนบ่ทันได้คือกันกับยายโสเดี๋ยวนี้ล่ะ วางแผนบ่ทันได้แนวใดวะติ อัน คันฝรั่งใกล้สิเกษียณแล้วเนาะคือจั่งผัวใกล้สิเกษียณแฟนใกล้สิเกษียณแล้วจั่งซี้นะ เฮายังเลือกบ่ทันได้ว่า เฮาสิไปอยู่เมืองไทย 50% เฮาสิมาอยู่เมืองนอก 50% หรือเฮาสิไปอยู่เมืองไทยเลย 100% เลยจั่งซี้นะหรือเฮาสิอยู่เมืองนอกเลยจั่งซี้นะ เว้าง่ายๆให้ว่าหาหม้องอยู่บ่ทันได้หาหม้องตายบ่ทันได้บั่นเถาะไป เออ อัน ชีวิตใกล้เกษียณเนาะก็เลยหาหม่องอยู่บ่ได้จ้ะหยังคือหาหม่องอยู่ยากหาหม่องอยู่บ่ได้ยายโสว่าติว่า อันมีบ้านมีรถอยู่เมืองไทยนั่นก็อยู่ได้แล้วตัวไปอยู่ได้แล้วตัวอยู่บ้านอันเฮาอยู่เมืองไทยแบบว่า มันบ่แม่นง่ายจังซั่นเด้พี่น้อง เห็นหลายคนแล้วเห็นหมู่รอบข้างเนาะที่ไปอยู่เมืองไทยมาแล้วกลับมาตั้งหลักอยู่เมืองนอกก็หลายคนจ้ะ มีบ้านมีรถอยู่ก็จริงเนาะแต่ว่า มันก็ต้องมีเงินใช้มีปัจจัย หลายๆอย่างจ้ะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไปใช้ชีวิตกับฝรั่งเนาะพี่น้องการไปใช้ชีวิตกับฝรั่งนี่ก็ เป็นการลำบากอีกแบบหนึ่งเนาะลำบากแนวใด ค่ารักษาพยาบาลเนาะจ้ะค่ารักษาพยาบาลนี่ก็ ยากอยู่บ่มีประกันติประกันก็มีอยู่จ้ะประกันก็มีอยู่แต่ว่าก็จักสิคุ้มครองได้ส่ำใดเนาะจ้ะเกิดเขาเป็นเขาไข้เขาป่วยมายิ่งฝรั่งอายุใกล้เกษียณเนาะมีแต่โรคแต่ภัยจ้ะมีแต่โรคแต่ภัยจ้ะ แล้วก็เกิดเขาเป็นผ่าตัดอันนั้นอันนี้ เป็นเรื้อรังเป็นอีหยังจั่งซี้นะบาดนี้มันก็เสียเงินหลายอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ ถ้าอยู่เมืองนอกนี่ คือว่าเขามีสวัสดิการอยู่นี่อยู่แล้วจั่งซี้เนาะ ก็เลยคิดหลายอย่างจ้ะก็เลยคิดหลายอย่างว่าเราสิไปอยู่ไสดีจั่งซี้นะ ยังแต่เว้ากันกับแฟนนี่ก็ยังตกลงกันบ่ทันได้อยู่จ้ะว่าเราสิอยู่ไสดีนะ ก็เลยวางแผนกันบ่ทันได้ ก็เห็นน้องคนหนึ่งเนาะน้องคนหนึ่งยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งนี่ล่ะ อันที่เราไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแล้วนะใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแล้วเราก็มาเล่าสู่ฟังจ้ะ ไปอยู่เมืองไทยได้2 ปี เงินหมด เงินหมดแอดแลดจ้ะ มันบ่คือเราไปเที่ยวเด้มันบ่คือเราไปเที่ยวอัน15มื้อ3อาทิตย์เดือนหนึ่งเด้ อันนางก็เลยว่า สมตั้งแต่เป็นอันมาดาม3อาทิตย์นั่นบ่ว่าซั่นว่า ไปอยู่เมืองไทย2 ปีแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ประเทศเดียวกันกับยายโสเนาะไปอยู่เมืองไทยได้2 ปีเงินหมดบาดนี้สิกลับ มาเมืองนอก ก็กลับบ่ได้บัดนี้วีซ่าขาด อยากกลับมาเมืองนอก คิดผิดแล้วก็ผิดหวังอย่างแรงว่าซั่นว่านะผิดหวังอย่างใหญ่เลยว่าซั่นเด้คันรู้ว่าจั่งซี้ ก็สิบ่มาอยู่จั่งซี้ดอกว่าซั่นว่าหั่น แต่ว่ามันทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เป็นนำการกับการเราใช้เงินนำเนาะพี่น้องของอยู่เมืองไทยเนี่ยของล่อตาล่อใจหลายเด้เนาะเห็นหยังเราก็อยากซื้อจั่งซี้นะ บัดนี้เราใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่เราบัด เรา save เงินได้เด้จั่งอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้เราจั่งค่อยไปซื้อของเที่ยหนึ่งจั่งซี้ซื้อไว้แล้วจั่งซี้เราก็บ่ได้ไปซื้อลำลีลำไรเนาะซื้อไว้แล้วเรามาใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซใส่อิหยังไว้เนาะเรามากินได้อาทิตย์หนึ่งเมื่ออาทิตย์นี้แล้วเราจั่งค่อยไปซื้อจั่งซี้ มันก็เป็นระบบอีกแบบหนึ่งจ้ะแต่ว่าไปเมืองไทยนี่ว้าย ตลาดนัดทุกมื้อทุกแลงบัดนี้เห็นหยังก็มีแต่อยากซื้อล่ะมาร่วมพ่วมพัว มันนี่แหละพี่น้องของล่อตาล่อใจหลายก็เลย เฮ็ดให้อัน ใช้เงินแบบบ่คิดจั่งซี้นะ บ่คือเราไปเที่ยวเด้เราไปเที่ยวนี่ เราไปเที่ยวแล้วเราไปใช้เงินเราสนุกใช้เงินแม่นบ่กลับมาแล้วเราก็มาผันเงินต่อแม่นบ่ บ่แม่นผันแนวใดได้เฮ็ดงาน <laughs> นี่แหละมาผันเงินต่อเราก็มาผันแล้วเราก็ไปใช้อีกจั่งซี้นะเราก็สนุกใช้ตัวเงินบาด การที่เราไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะบาดนี้ เราไปใช้ตลอดไปบาดนี้เราบัดลางเที่ยเราก็เผลอลืมคาวแม่นบ่ แม่นแท้ผู้เพิ่นมีบ้านมีหยังอยู่หม้องท่องเที่ยวเนาะจั่งอยู่พัทยาภูเก็ตอยู่เกาะสมุยเกาะอิหยังต่างๆหั้นน่ะ ของใช้ของแนวอยู่แนวกินจั่งซี้อาหารการกินน่ะแพง เพิ่นก็จ่มว่าอยู่ยากจ้ะพี่น้อง แทบสิบ่รอดพู้นเดะ ส่ำเงินเดือนเกษียณฝรั่งนี่เพิ่นก็ว่า เกือบสิบ่รอดเพิ่นว่าหั้นน่ะฟังเพิ่นจ่มแล้วยายโสก็โอ้ มันเป็นจั่งซี้เนาะไปอยู่เมืองไทยซั้นดอกว่าหั้นน่ะ ก็ยายโสก็เชื่อว่ามาดามหลายๆคนเนาะที่ เบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่งคลิปยายโสหรือว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ก็คิดว่าแตกต่างกันดอกจ้ะกับยายโสก็ได้
Exactly what you want. Like, tell me.
ผู้ลางคนก็จนว่าโอ๊ยกลับไปใช้ชีวิตเมืองนอกดีกว่าบ่วุ่นบ่วายดีบ่อันนั้นบ่อันนี้ บัดว่าผู้ลางคนก็ได้บาดที่นี่ผู้เพิ่นอยู่รอดนั่นน่ะ บัดหมู่ยายโสน่ะเพิ่นไปอยู่บ้านนอกเนาะ แต่กี้ยายโสบ่ทันได้มาอยู่เมืองนอกเนาะยายโสเห็นเพิ่นไปอยู่เมืองนอกบ้านนอกบ่แม่นเมืองนอกเห็นเพิ่นไปอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดน่ะ ฝรั่งเกษียณแล้วน่ะเพิ่นมีหัว บาดนี้เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็บ่อยู่ซื่อๆเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดอันนั้นเพิ่นไปซื้องัวเลี้ยงพี่น้อง หมู่ยายโสน่ะ ไปซื้องัวเลี้ยงบาดนี้ เพิ่นก็อยู่แบบพอเพียงจั่งซี้น่ะ ซื้องัวเลี้ยงมีเพิ่นก็มีที่ดินมีหยังปลูกอ้อยปลูกหยังเมียเพิ่นก็บ่นิ่งดูดายจั่งซี้ ไปรอดจ้ะอันผู้จั่งซั้นไปรอดเดะ อยู่แบบพอเพียงปลูกบักพริกบักเขือปลูกอิหยังขายจั่งซั้นน่ะ อยู่แบบบ่สนใจอิหยังบ่ต้องปลูกบักพริกบักอันเขือขายผู้เมียก็ได้ผู้ผัวน่ะเลี้ยงงัวจ้ะ อันอยู่จั่งซั้นน่ะเพิ่นอยู่ได้จ้ะ อยู่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ ก็เลยคิดหลายอย่างจ้ะพี่น้องคิดหลายโซว่าเอาแบบนี้ก็ดีเด้พี่น้อง อันผู้ที่วางแผนสิไปอยู่เมืองไทยเนาะเฮาไปอยู่ลองเบิ่งซะก่อนจ้ะไปอยู่ลองเบิ่งซะก่อนแบบว่าไปอยู่6 เดือนหรือว่าปีหนึ่งจั่งซี้ ไปประเมินซะก่อน ไปอยู่6 เดือนซะก่อนว่าเฮาสิอยู่ได้บ่ไปอยู่เมืองไทย6 เดือนมาอยู่เมืองนอก6 เดือนซะก่อนเฮาประเมินตัวเฮาซะก่อนว่าเฮาสิใช้เงินหมดเท่าใดจั่งซี้นะ ค่าใช้จ่ายเฮาหมดเท่าใดเฮาอย่าฟ้าวสรุปตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองไทยเลยจั่งซี้ ประเมินสถานการณ์ซะก่อนว่าสิรอดหรือบ่รอดจั่งซี้นะแล้วเราก็อย่าฟ้าวทิ้งสวัสดิการทางเมืองนอก เดี๋ยวไปอยู่เมืองไทยโดนจั่งซี้เขาเจ้าสิตัดออกสวัสดิการมันสิยากมันสิกลับมายากจ้ะเมืองนอกมันสิกลับมายาก <laughs> เอาแบบนี้ก็ดีเด้อเนาะจ้ะ โอ้ยฟังประสบการณ์ของหมู่หลายๆคนก็ได้คิด ได้ไตร่ตรองแล้วก็ได้มาเว้าสู่กันฟังจ้ะพี่น้องว่าสิเอาแบบใดเนาะ อันนี้เว้าเรื่องหนาวเด้อจ้ะเว้าเรื่องหนาวเว้าเรื่องเบื่อหน้าหนาวจ้ะเบื่อหน้าหนาวอยากกลับไปอยู่เมืองไทย <laughs> แต่ว่าหน้าร้อนก็บ่อยากไปดอกจ้ะ เอาคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะมาคุยมาเว้ากันเนาะจ้ะมาทักทายกันจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every